วิธีเฮ็ดดินเพาะกล้าใช้เองแบบง่ายๆ ที่หลายๆ คนถามเข้ามา ส่วนผสมมีอิหยังแหน่ เฮ็ดแบบใด เดี๋ยวเฮ็ดไปพร้อมๆ กันเลยจ้า มื้อนี้แพทใส่ส่วนผสมแค่สามอย่าง ก็จะมีขุยบักพร้าว ปุ๋ยขี้งัวหมัก แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือน ส่วนผสมอันแรกเลยก็คือขุยบักพร้าวจ้า มื้อนี้แพทใส่เป็นขุยบักพร้าวอัดก้อน แต่ก่อนจะเอามาใส่ต้องเอามาแช่น้ำก่อนเด้อจ้า ตัวนี้เขาล้างสารแทนนินมาให้เรียบร้อยแล้ว เฮาบ่ต้องล้างเพิ่ม ระหว่างที่เฮาแช่ขุยบักพร้าวให้มันยุ่ยออกจากกัน เฮาก็จะมาเตรียมขี้งัวหมักจ้า ก่อนจะเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ต้องเป็นปุ๋ยขี้งัวที่หมักแล้วเท่านั้น แพทบ่แนะนำให้เอาปุ๋ยขี้งัวแห้งมาเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังมีความร้อนแล้วก็แก๊สอยู่ ถ้าหมักมาแล้วเรียบร้อย เฮาก็จะเอามาร่อนให้มันเป็นผงละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ขี้งัวหมักพร้อมใช้งาน ส่วนขุยบักพร้าวที่เฮาแช่น้ำไว้ มันยุ่ยเต็มที่แล้ว เฮาก็จะมาบีบเอาน้ำออก บีบให้น้ำออกให้มันหมาดๆ เลยเด้อค่ะ เวลาเฮาเอามาผสมกับส่วนผสมอย่างอื่น มันจะเฮ็ดให้ดินเพาะเฮานี่บ่แฉะ แล้วก็เวลาเฮ็ดจะได้เฮ็ดง่ายขึ้น อัตราส่วนผสมมื้อนี้จะใส่ 1 ต่อ 1 จ้า ใส่ขุยบักพร้าวหนึ่งส่วน ขุยบักพร้าวจะซ่อยอุ้มน้ำแล้วก็รักษาความชื้นในดิน อย่างที่สองก็คือขี้งัวหมักที่เฮาร่อนไว้แล้วหนึ่งส่วน อย่างสุดท้ายแพทจะเพิ่มเป็นมูลไส้เดือนค่ะ ถุงนี้ 1 กิโล ขี้งัวหมักแล้วก็มูลไส้เดือนนี่เพิ่นจะซ่อยเพิ่มธาตุอาหารในดิน เฮ็ดให้ต้นกล้าเฮานี่ใหญ่เร็วแล้วก็แข็งแรง แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งเบิดให้เข้ากัน ส่ำนี้เฮาก็สิได้ดินเพาะกล้าที่เฮาเฮ็ดเองแล้วค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลย ส่วนเมล็ดพันธุ์แพทใส่เป็นของศรแดงจ้า จะเป็นถั่วพูแล้วก็ถั่วฝักยาวพุ่มวิจิตร แพทจะเพาะใส่ถาดเพาะเด้อค่ะ เป็นถาดเพาะหลุมใหญ่ จะใช้วิธีหยอดเม็ดมันลงไปในถาดหลุมเลยจ้า แล้วก็ใส่ดินเพาะที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ลงไปในถาดหลุมให้มันเต็ม กดลงไปให้ดินมันแน่นจักหน่อย แล้วก็หดน้ำให้ดินมันแน่น แล้วก็ใส่ไม้เจาะดินให้มันเป็นหลุมก่อนหยอดเม็ดลงไป ส่วนเม็ดพันธุ์นี่แพทจะบ่ได้แช่น้ำก่อนเด้อจ้า แพทจะให้มันไปบ่มในดินเลย หยอดเสร็จแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็หดน้ำตามอีกรอบนึงค่ะ อย่าลืมเขียนป้ายติดให้เขานำเด้อค่ะ เดี๋ยวจะลืมว่าหยอดเม็ดอีหยังไปแน่ แล้วก็ยกไปวางไว้ในที่แดดรำไรหรือว่าโรงเพาะของเฮา เดี๋ยวประมาณ 5 ถึง 7 มื้อเขาก็งอกแล้วจ้า